เลยนะครับมาดูที่เรื่องของปากท้องของพี่น้องประชาชนกันบ้างนะครับโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากหลายปัจจัยเสี่ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝนฟ้าอากาศที่แปรปรวนนะครับส่งผลให้ผลผลิตที่ออกมาเนี่ยมันน้อยไปด้วยรวมถึงการส่งออกก็ได้รับผลกระทบนะครับจากความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่ตอนนี้ยังคงยืดเยื้อกันอยู่ แต่จากมาตรการช่วยเหลือของภาครัฐนะครับก็ทำให้ภาพรวม GDP ของประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะ GDP ในกลุ่มเกษตรกรไทยในช่วงไตรมาสที่2เนี่ยสามารถผ่าวิกฤตเหล่านี้ขึ้นมาได้นะครับโดยพบว่า GDP กลุ่มนี้ขยายตัวถึง 5.7% ครับ โดยทางด้านของนายฉันทานนท์วรรณเขจรนะครับเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับหรือว่าสสก.ได้ พูดนะในรายการคุยเรื่องบ้านคุยเรื่องเมืองคุยทุกเรื่องกับรัฐมนตรีซึ่งออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนะครับท่านเนี่ยบอกว่าภาวะเศรษฐกิจของเกษตรกรนะในช่วงไตรมาสที่2ของปี 65เนี่ยขยายตัวอยู่ที่ระดับ 5.7% เมื่อไปเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนเติบโตได้ดีต่อเนื่องจากไตรมาสแรกนะครับที่ขยายตัว 4.1% จากสภาพอากาศที่เอื้ออำนวยมากขึ้นปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำและแหล่งน้ำธรรมชาติก็มีเพียงพอมากขึ้นประกอบกับราคาสินค้าเกษตรหลายชนิดก็อยู่ในเกณฑ์ดีทำให้เกษตรกรขยายการเพาะปลูกมากขึ้นด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีปัจจัยเสริมนะครับจากนโยบายภาครัฐและมาตรการทางด้านของการพัฒนาประสิทธิภาพของผลผลิตนะครับและก็การผลิตด้วย มีการควบคุมคุณภาพของมาตรฐานสินค้าเกษตรให้ตรงกับความต้องการของตลาดมีการขยายช่องทางการตลาดรวมไปถึงการส่งเสริมการใช้ปุ๋ยชีวภาพและปุ๋ยอินทรีย์รวมไปถึงช่วยลดต้นทุนการผลิตที่จะสูงมากขึ้นด้วยครับ
โดยสาขาพืชที่ก็บอกว่ามีการขยายตัวเพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับ อย่างเช่นข้าวนาปรัง ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ อ้อยโรงงาน ลำไย ทุเรียน มังคุด และก็เงาะเนี่ย โดยเฉพาะข้าวนาปรังและผลไม้พื้นที่ภาคตะวันออกเนี่ยซึ่งเป็นผลผลิตหลักในไตรมาสนี้เพิ่มขึ้นอย่างมากเลยนะครับ จากปริมาณน้ำที่เพียงพอ แต่ว่าสำหรับสาขาปศุสัตว์ สาขาประมงนั้น ปรากฏว่าหดตัวลงครับ ก็อาจจะเป็นผลจากการเฝ้าระวังโรคระบาด และก็ต้นทุนการผลิตที่ปรับตัวสูงขึ้นนะครับ
และสำหรับการคาดการณ์นะครับในช่วงไตรมาสที่3และไตรมาสที่4ของปีนี้นะครับคาดว่าจะยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่องส่งผลให้ภาวะเศรษฐกิจการเกษตรของปี 65 มีโอกาสที่จะขยายตัวอยู่ในช่วง 2.4 ถึง 3.4% แต่ก็ยังต้องไปจับตาปัจจัยเสี่ยงต่างๆนะครับทั้งเรื่องของความแปรปรวนของสภาพอากาศภาวะฝนที่ทิ้งช่วงในบางพื้นที่พายุฝนที่อาจจะรุนแรงมากขึ้นในช่วงฤดูฝนต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นตามราคาน้ำมัน รวมไปถึงความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่ยังคงยืดเยื้ออยู่ทำให้หลายประเทศประสบปัญหาทางเศรษฐกิจและอาจจะส่งผลให้เศรษฐกิจของโลกนะครับชะลอตัวลงได้
ปัจจัยใหญ่แล้วล่ะ แต่ปัจจัยใหญ่อีกตัวหนึ่งก็คือว่าความขัดแย้งนะครับระหว่างประเทศ ราคาน้ำมันนะครับแล้วก็ต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น แต่ทั้งหมดเนี่ยกระทรวงเกษตรอยู่ในแผนงานที่จะเข้าไปจัดการและบริหารนะครับ ถ้าโดยสรุปเลยเนี่ย เราคาดการณ์ว่ายังจะโตต่อเนื่อง แต่สิ่งที่จะทำให้เกิดปัญหาก็คือว่า หนักที่สุดก็คือว่าสภาพดินฟ้าอากาศนะครับที่เรากังวลว่าถ้ามีฝนตกน้ำท่วมแล้งหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นปัจจัยที่กระทบหลักนะครับแล้วก็พลังงานความขัดแย้งก็ต้องมาดูให้รอบคอบอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าโดยสรุปนะวันนี้ที่คาดการณ์คิดว่ายังโตอยู่
อีกหนึ่งปัญหานะครับก็คือปัญหาปุ๋ยแพงจากการที่ประเทศไทยต้องนำเข้าปุ๋ยเคมีจากต่างประเทศถึง 98% รวมปีละกว่า 5,100,000 ตัน หรือถ้าคิดเป็นมูลค่าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 40,000 ถึง 50,000 ล้านบาท ทางคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้มีการสั่งเดินหน้าแผนขับเคลื่อนมาตรการ 3 ระยะนะครับเน้นใช้ปุ๋ยแบบผสมผสานลดการนำเข้าระยะสั้นเนี่ยจะมีมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรและสถาบันการเกษตรนะครับอย่างเช่นโครงการพัฒนาธุรกิจบริการดินและปุ๋ยเพื่อชุมชนนะครับหรือ One Stop Service นะระยะกลางเนี่ยจะส่งเสริมการผลิตปุ๋ยในประเทศและระยะยาวก็จะมีการจัดตั้งกองทุนรักษาเสถียรภาพราคาปุ๋ยให้ชุมชนนั้นเกิดความเข้มแข็งมากขึ้นครับ